สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่สมพาเพื่อนๆมาเบิงพริกช่อดอกไม้ของแม่สมอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้แม่สมสิเก็บ ลูกแดงเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะจ้ะ แม่สมก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งก่อน ปีหน้าแม่สมจะปลูกหลายๆจ้ะ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์ที่แบบสวยงามปานดอกไม้จ้ะเพื่อนๆคนน่ะ ช่อ <laughs> ช่อของเพิ่นจ้ะคุณนะ <laughs> ช่อเดียวได้จ้ะเนี่ย ปานดอกไม้แล้วก็ต้นบ่สูงจ้ะปลูกในคอนโดในร่มก็ได้ ทนอากาศหนาวได้ดีจ้ะ แต่ว่าคันช่วงใดเฮาบ่ได้รดน้ำก็ทนร้อนได้ดีคือกันจ้ะ นี่จ้ะต้นบ่สูงจ้ะเพื่อนๆ แม่สมบ่ได้ใส่ขากล้องเนาะจ้ะ นั่นล่ะ ต้นบ่สูง ประมาณคืบเดียวจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าดกดก คืบเดียว บางต้นก็ครึ่งคืบจ้ะ อันนี้เป็นของปีนี้เนาะจ้ะ ปีนี้ที่แม่สมกาบกาพันธุ์เพิ่นใหม่จ้ะนะ อันนี้เป็นของปีนี้ แม่สมปลูกใส่ไอ้ ตรงพื้นดินด้านนอกเลยก็มีจ้ะ นี่ อันนี้ในกระถางต้นนี้เป็นของปีที่แล้วจ้ะหน้าหน้าหนาวแม่สมยกเข้าไปในบ้านเนาะจ้ะ มันงามมากจ้ะเพื่อนๆหุ่นแม่เป็นช่อแม่ตาตาสะออน <laughs> ตาสะออนจ้ะเพื่อนๆเห็นปะ เป็นช่อแม่ ช่ออลังการ <laughs> ต้นเตี้ยๆช่อเดียวจ้ะเพื่อนๆนี่ช่อเดียวเนี่ย เนี่ยกิ่งเดียว <laughs> ขึ้นเป็นช่อดอกไม้ เดี๋ยวแน่นกันอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นไหม เก็บมันออกก่อนจ้ะมันจะได้ขึ้นมาไหม เอ้ยเดี๋ยวเอาให้เบิ่ง เอาให้เบิ่งคักๆดู เป็นช่อเอียดแน่นกันอยู่จ้ะ เก็บเอาพันธุ์เพิ่นไว้ก่อนจ้ะ เก็บเอาพันธุ์ไว้ก่อน อันนี้ก็ในโรงเรือนแม่สมนะจ้ะนี่ ในโรงเรือนที่ฟินแลนด์ค่ะ เอาพริกช่อดอกไม้ให้เพื่อนๆดูอีกแล้ว เก็บเอาพันธุ์ก่อนจ้ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ คือบ่หยุด <laughs> คือบ่หยุดว่ะ